สวัสดีทุกคน จากการมาถึงของ PUBG Mobile เวอร์ชัน3.4 เราตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้สำรวจแคมเปญใหม่ของ Green Game Jam Play for Green พร้อมคุณ เราจะเปิดตัวแผนที่ใหม่อย่างเป็นทางการ 2 แผนที่ เทมเพลตแผนที่ ผลงาน และองค์ประกอบการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม Play for Green ใน World of Wonder สวนสุดพิเศษในโหมดบ้าน กิจกรรมภายในเกมที่สร้างแรงกระเพื่อม และอื่นๆ อีกมากมาย แคมเปญนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสภาพภูมิอากาศที่โลกของเรากำลังเผชิญ และร่วมกับผู้เล่นของเราในการสร้างอนาคตที่สดใสกว่าเดิม มาดูกันเลย อันดับแรก การร่วมงานกับศาสตราจารย์นักพยากรณ์ภูมิอากาศอย่างมาร์ค มาสลิน เราจินตนาการว่าอีก 100 ปีข้างหน้า โลกของ PUBG Mobile ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะมีหน้าตาอย่างไร และสร้างแผนที่ 2 แผนที่ขึ้นใน World of Wonder Ruins of Erangel ในแผนที่เหล่านี้ ผู้เล่นจะสามารถเห็นภาพในอนาคต หากเราไม่ลงมือทำอะไรเลย พร้อมด้วยพายุทราย ต้นไม้ที่ตายแล้ว หญ้าสีเหลืองที่ถูกกัดเซาะด้วยลมและทราย รวมถึงแหล่งน้ำที่กระจายอยู่ตามแนวชายฝั่ง เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล เราจะเปิดตัวแผนที่ Ruins of Erangel อย่างเป็นทางการ 2 แผนที่ใน Ruins of Erangel Sandstorm ผู้เล่นจะต้องรวบรวม supply ยาให้มากที่สุดก่อนที่พายุทรายจะมาถึง เพื่ออยู่ให้รอดจนถึงตอนสุดท้าย และคว้าชัยชนะท่ามกลางพายุทราย ในขณะที่ Ruins of Erangel Exploration จะมาพร้อม ประสบการณ์ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเรื่องราวที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นดื่มด่ำกับเรื่องราวอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เรารอชมผลงานที่ยอดเยี่ยมของครีเอเตอร์ที่ใช้ประโยชน์จากเนื้อหาใหม่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Play for Green เพื่อสานต่อการพูดคุยเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยให้ครีเอเตอร์สามารถสำรวจธีมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในผลงานของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น เราจะเปิดตัวไอเทม World of Wonder Team Play for Green ซึ่งประกอบด้วยพืชที่ใกล้สูญพันธุ์ คือต้นเบาบับยักษ์ และ California Redwood นอกจากนี้เรายังเพิ่มอุปกรณ์โซนสีฟ้าคลาสสิกใหม่ เขตพายุทราย รูปลักษณ์ลูกบาศก์น้ำใหม่ ลาวา และน้ำเสีย รวมถึงโลโก้ Green Game Jam สำหรับให้ครีเอเตอร์ใช้ และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อสร้างแรงกระตุ้นโดยตรงต่อโลกของเรา เรายังรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เปิดตัวกิจกรรม Team Play for Green สุดพิเศษ ในช่วงกิจกรรม ระยะวิ่งของผู้เล่นในโหมดคลาสสิกของ PUBG Mobile จะถูกนับรวมใน Milestone ของเซิร์ฟเวอร์เพื่อช่วยเหลือโครงการต่างๆทั่วโลก ในการอนุรักษ์แหล่งที่อยู่อาศัยสำคัญ และสนับสนุนระบบนิเวศอันล้ำค่าของโลก ผู้เล่นจะได้รับรางวัลภายในเกมสำหรับการเข้าร่วม เชิญเพื่อนของคุณ และเข้าร่วมกิจกรรม Run for Green เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมผ่าน PUBG Mobile กันเลย สามารถปลดล็อกรางวัลภายในเกมผ่านกิจกรรม Run for Green เราจะเพิ่มพื้นที่โต้ตอบในบ้าน โดยเน้นที่การแสดงต้นไม้และพืชใกล้สูญพันธุ์ 5 ชนิดในโลกความจริง ต้นเบาบับยักษ์ ต้นสนวอลลิเมีย ต้นสนหางลิง ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง และดอกบุกยักษ์ ผู้เล่นสามารถชมความงดงามในพื้นที่ดิจิทัลใหม่แห่งนี้ เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์อันน่าทึ่งเหล่านี้ รวมถึงสาเหตุที่ทำให้พวกมันตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคาม Play for Green ร่วมปกป้องโลกของเราไปด้วยกัน